อย่างเงี้ยพี่วัดเลยมือซ้ายป่ะเอาโลดเอาโลด อยู่ไหม อี เอาอีกแล้ว อยู่ไหมครับ ตักไหม ตักเหรอ
สวย ครับ โอเคครับผม
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีเพื่อนๆนะทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ8 โมงกว่าๆนะฮะน้าไก่ออกมาคลองเปรมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะอยู่แถว หน้าบ่อกัปตันนะครับหมายต้นมะขามเหมือนเดิมนะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าผลประกอบการวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นคลองเปรมฝนตกนะฮะ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผม เป็นเหยื่อตกปลาสูตรสำเร็จนะครับผม ก็พอดีว่านักเก่งนะครับ ก็ เพื่อนๆน้องๆที่รู้จักกันในกลุ่มนี้แหละครับแกฝากมาให้ใช้นะครับผม วันนี้ก็เลยเอามาเทสให้แกนะครับนี่นะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เช้าถึงบ่ายกว่าๆนะครับ เดี๋ยวรอดูกันครับผม ตัวแรกของเรามาแล้วนะครับผม วันนี้น่าจะเจอปัญหาลูกปลากวนอีกแล้วนะครับ นี่นะครับแต้มแรกของเราประเดิมแล้วนะฮะเช้านี้ ก็สำหรับวันนี้ตัวแรกถือมาไวนะฮะ แต่ว่าตัวต่อไปนี่ไม่รู้จะมากี่โมงนะครับ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ เกี่ยวมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกเกิด ช่วงนี้จะเยอะนะฮะ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมานะไก่รู้สึกว่ามันจะเริ่มเยอะนะครับ น่าจะเป็น รุ่นต่อไปนะที่โต ถ้าไม่โดนตะข่ายเอาไปหมดซะก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ท่าทางจะแย่นะวันนี้ วัดเต็มแรงนะมาแค่นี้
สวัสดีครับน้าไก่
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้าง
เงียบครับนะ
อ๋อพอดีตามนี่อยู่ ตามดูคลิปอยู่
ครับผม มันมีแต่อะไรไม่รู้ทุกเก๊กทุกเก๊กมาตัวไอ้เนี่ย ลูกปลานิลนะครับ
อืม
นะครับผมตัวที่สองเพิ่งจะมานะฮะ
สวัสดี
เอาละอย่างเงี้ยพี่วัดเลยมือซ้ายป่ะเอาโลดเอาโลด
เอาเลยเอาเลย
อยู่ไหม อี เอาอีกแล้ว ขันอ่อนด้วยเนี้ย <laughs> ใส่สวยมาแล้ว ตัวที่สองนะครับ ขอบคุณครับนี่นะครับผมพอดีน้าแกมานั่งคุยด้วยนะครับ แต่ให้แกช่วยวัดให้ครับ แต้มแรกมาก่อน8 โมงให้มาประมาณ9 โมงนะฮะ แต้มสองมา10 โมงครึ่ง
ครับไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวออกช่องด้วยกัน
ไปไกลไหมครับเนี่ย สักกลางคลอง
ห่าง หน้าต้นสโหนสักเมตรหนึ่งอะครับ
อ๋อตีก็ฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
ครับผม
สุดไหมครับ
ได้อยู่ครับ
ธรรมดาได้
อยู่แน่แน่ อยู่ไหมครับ ตักไหม ตักเหรอ นี่นะน้าดวงดีนี่ มานั่งแป๊บเดียวปลาเข้าสองตัว
ไปแล้วครับแต้มหนึ่ง
ฝากโชว์กล้องหน่อยครับผม นี่นะครับ
ไม้อีกแต้มครับตัวนี้สวยๆ
ครับนะ
โอเคครับผม
ครับ
อ๋อเบ็ดเบอร์5
เบอร์8กับเบอร์1ครับ0.8กับเบอร์1 ครับผมเพื่อนๆตอนนี้ก็ 10:30แล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อมันจะเร็วขนาดนี้นะ น้าไก่เพิ่งจะได้ปลา 2-3 ตัวนะครับ เมื่อกี้ก็มีน้าแกมานั่งเล่นด้วยนะครับ ก็เลยให้แกวัดปลาให้เลย น้าแกมาดวงดีนะได้ปลา2 ตัวนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นี่นะครับผม 3-4 ไม้ที่แช่ไว้นะติดลูกปลาทุกไม้นะครับ รอบนี้มาคู่เลยนะครับ นะฮะ ไม่ไหวแล้วนะครับน้าไก่ขออนุญาตเก็บนะ สู้มา3 ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่นะครับผม พอบอกว่าจะเก็บมันก็มีตัวมาล่อนะครับ <laughs> เฮ้ยเหนื่อยใจ ก็สรุปวันนี้นะครับผมเพื่อนๆ2 หมายนะหมายแรกได้มา 3-4 ตัวนะครับปลานิล ลองย้ายมาหมายที่2แถวหน้าเซเว่น ก่อนถึงวัดเปรมนะครับคิดว่าจะได้ตัวเพิ่มก็ไม่ได้นะฮะ วันนี้ก็พอมีผลงานครับผมสำหรับเหยื่อ สูตรสำเร็จนะครับตีเสร็จนอนได้เลยนะฮะ <laughs> ของน้าเก่งนะครับผม เดี๋ยวให้ดูผลงานปลารวมครับ อันนี้นะครับผม ได้ปลานิลมา4แต้มนะครับ แล้วก็ปลาตะเพียนผสมมาตัวหนึ่งเป็น5นะครับ เก็บมาจากหมายแรกนะครับ หมาย2ไม่ได้ตัว มีตัวสวยๆอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้มองเห็นเปล่า ก็ยังไงก็น่าจะเจอกันอีกทีวันเสาร์นะครับ เพราะว่าเห็นทีมงานเหยื่อลุงวินว่าจะออกหมายนะครับ ผมว่าจะตามไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เพื่อนๆนะทุกท่านที่รับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ